ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตรังขอนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงาน ประจำเดือนกรกฎาคม 2566 วันเสาร์ที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดตรังปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานสกร.จังหวัดตรัง มอบหมายให้นางปานิสราอภิชัยสรพันธ์ผู้อำนวยการสถานศึกษากศน.อำเภอเมืองตรังปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกร.อำเภอเมืองตรัง พร้อมข้าราชการครู เข้าร่วมกิจกรรมวันคล้ายวันพระราชทานกำเนิดโรงเรียนวิเชียรมาตุครบรอบ 107 ปี ณ บริเวณลานหน้าพระราชานุสาวรีย์เด็จพระศรีพัชรินทร์บรมราชาชินีนาถ โรงเรียนวิเชียรมาตุอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรัง วันพุธที่ 5 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 นายกิติศักดิ์ชัยจิต ครูอาสาสมัคร และนายสัญลักษณ์มุกแสงครูกศน.ตำบลนำนักศึกษาเข้าร่วมการประกวดใครงานวิทยาศาสตร์ และการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนนักศึกษา ทั้งในระบบและนอกระบบ โดยนำผลงานชื่อโครงงานพลังงานไฟฟ้าเพื่อชีวิตและสังคม เครื่องป้องกันสัตว์ทำลายพืชสวน เข้าประกวดณศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาตรังอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรัง วันศุกร์ที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ผู้อำนวยการสถานศึกษากศน.อำเภอเมืองตรัง ปฏิบัติหน้าที่ ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกร.อำเภอเมืองตรัง เข้าร่วมเป็นเกียรติการเปิดงานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านและอื่นๆ ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ลานวัฒนธรรม ทุ่งแจ้ง ตำบลบางรัก อำเภอเมือง จังหวัดตรัง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตรังจัดกิจกรรมการแข่งขันประกวดสื่อรณรงค์ต้านภัยยาเสพติด คลิปวิดีโอสั้น ผ่านแอปพลิเคชัน CapCut TikTok ในโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2566 ระหว่างวันที่ 13 ถึง 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 บุคลากรสกร.อำเภอเมืองตรัง เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ด้านประชาสัมพันธ์ งานส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง วันจันทร์ที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 นางสาว รุ่งนภาแสงยิ่ง ครูชำนาญการและนางประภาสีประวันครูกศน.ตำบลควนปริง ร่วมพิธีเปิดโครงการพัฒนาทักษะเฉพาะทางของแรงงานยุค 4.0 หลักสูตร การออกแบบผลิตภัณฑ์จากผ้าณกศน.ตำบลควนปริง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง วันเสาร์ที่ 15 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 กศน.ตำบลนาตาล่วง กศน.ตำบลนาถ้ำเหนือ กศน.ตำบลบางรัก และกศน.ตำบลโคกหล่อ จัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคม และชุมชนหลักสูตรทะเลและมหาสมุทร และผลประโยชน์ของชาติทางทะเลณห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตรัง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง วันอังคารที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 นางประภาสีปวัน ครูกศน.ตำบลควนปริง พร้อมด้วยนักศึกษาเข้าร่วมโครงการ ควนปริงถนนสวยใส่ใจสิ่งแวดล้อม กิจกรรมจิตอาสาเก็บขยะณบริเวณสองข้างถนนนครินทร์หมู่ที่ 4 ตำบลควนปริง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง วันศุกร์ที่ 21 กรกฎาคม 2566 ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตรัง พร้อมด้วยบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนจังหวัดตรังและบุคลากรในสังกัดให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากสกร.อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเพื่อพบปะและแลกเปลี่ยน เรียนรู้การดำเนินงานณห้องสมุดประชาชนจังหวัดตรังอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรัง วันอังคารที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ผู้อำนวยการสถานศึกษากศน.อำเภอเมืองตรังปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกร.อำเภอเมืองตรังมอบหมายให้ นายกิติศักดิ์ชัยจิต ครูอาสาสมัครจัดประชุมคณะกรรมการองค์กร นักศึกษาสกร.อำเภอเมืองตรังภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตรังอำเภอเมืองจังหวัดตรัง วันพุธที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 นางปานิสราอภิชัยสรพันธ์พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดเข้าร่วมโครงการ Open House สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรังและพิธีเปิดป้ายสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง หรือสกร.จังหวัดตรัง ต่อด้วยการประชุมขับเคลื่อนการดำเนินงานไตรมาส 4 ของสกร.จังหวัดตรังประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง วันพฤหัสบดีที่ 20 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองตรังจัดโครงการสถานศึกษาปลอดภัยไร้สารเสพติดและอบายมุข ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรังอำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสถานศึกษา เช่นปัญหายาเสพติดการตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์การพนันการทะเลาะวิวาทสื่อลามกอนาจาร โดยมีนักศึกษาเข้าร่วมจำนวน 80 คน ระหว่างวันที่ 20-22 กรกฎาคม 2566 นางกันพัฒสอน อินเสนีครูผู้สอนคนพิการเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการตามโครงการผู้ดำเนินการคัดกรองคนพิการทางการศึกษาโดยศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 4 จังหวัดตรังรวมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดตรังรุ่นที่ 1 ณ โรงแรมวัฒนาภาคอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 กศน.ตำบลควนปริงและกศน.ตำบลนาพระจัดกิจกรรมตามโครงการเสริมสร้างแหล่งเรียนรู้ในชุมชนหลักสูตรต้านการทุจริตศึกษาและทะเลมหาสมุทรและผลประโยชน์ของชาติทางทะเลโดยมีนายชรินทร์ศรีสุขครูชำนาญการเป็นวิทยากร วันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม 2566 บุคลากรสกร.อำเภอเมืองตรังดำเนินการจัดรายการวิทยุเพื่อเรียนรู้ โดยสกร.จังหวัดตรังณสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งจะออกอากาศทุกวันจันทร์เวลา 13 ถึง 14 นาฬิกาเพื่อประชาสัมพันธ์ ข่าวสารการจัดกิจกรรมของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรังและข่าวสารการจัดกิจกรรมของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ นางกันพัฒสอนอินเสนีครูผู้สอนคนพิการเข้าร่วมประชุมตรวจสอบหลักฐานเอกสารเบื้องต้น เพื่อขอรับสิ่งอำนวยความสะดวกสื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาสำหรับคนพิการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ณ ห้องประชุมปฏิบัติการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดตรัง วันที่ 24 กรกฎาคม 2566 นางประภาสีประวันครูกศน.ตำบลควนปริง เป็นวิทยากรในการฝึกอบรมโครงการขอรับการสนับสนุนเพื่อพัฒนาศักยภาพกลุ่มพัฒนาสตรีตำบลภูรากิจกรรมการเพาะเห็ดฟางในตะกร้าพลาสติก ณ อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลลำพูราอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง ระหว่างวันที่ 24 ถึง 25 กรกฎาคม 2566 ผู้อำนวยการสถานศึกษากศน.อำเภอเมืองตรังปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกร.อำเภอเมืองตรัง พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการบรรณาธิการข้อสอบปลายภาค วัดผลสัมฤทธิ์ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 หลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการยการรู้จังหวัดตรัง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง วันพุธที่ 26 กรกฎาคม 2566 ผู้อำนวยการสถานศึกษากศน.อำเภอเมืองตรังปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกร.อำเภอเมืองตรัง พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัดสกร.อำเภอเมืองตรังเข้าร่วมพิธีบวชป่าประจำปีบ้านเขาหลัก ณ อาคารอเนกประสงค์บ้านเขาหลัก ตำบลน้ำผุด อำเภอเมือง จังหวัดตรัง วันอังคารที่ 25 กรกฎาคม 2566 ผู้อำนวยการสถานศึกษากศน.อำเภอเมืองตรังปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกร.อำเภอเมืองตรัง พร้อมด้วยบุคลากรเข้าร่วมพิธีเปิดงานชิมช็อปโชว์ 2023 ตลาดนัดการศึกษาตรังณวิทยาลัยสารพัดช่างตรังอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังโดยมีดร.ชูศิลป์ วรเดชศึกษาธิการภาค 6 เป็นประธานเปิดงานชิมช็อปโชว์ 2013 จัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดตรังร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างตรังเพื่อสนับสนุนให้ครูบุคลากรทางการศึกษานักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไปที่สนใจได้ร่วมแสดงผลงาน ทางวิชาการเผยแพร่ผลงานนวัตกรรมทางการศึกษารวมทั้งเป็นเวที ให้แก่เยาวชน ประชาชนในจังหวัดตรังได้แสดงความสามารถในหลากหลายด้าน 28 กรกฎาคม 2566 ผู้อำนวยการสถานศึกษาสกร.อำเภอเมืองตรังนำคณะครูและบุคลากรของสถานศึกษาร่วมพิธีจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันสำคัญของชาติไทย วันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมี นายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีณแก้มลิงคลองปอนหมู่ที่ 1 ตำบลนาตาล่วงอำเภอเมือง จังหวัดตรัง นายชรินทร์ศรีสุข นางสาวรุ่งนภาแสงยิ่ง ข้าราชการครู นางสาวสุภัตราหนูแก้ว ครูกศน.ตำบลบ้านควน นางประภาสีประวันครูกศน.ตำบลควนปริง และนางอนงจอมทองบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชน จังหวัดตรังจัดกิจกรรมการพัฒนาสมุดประชาชนเคลื่อนที่ ความรู้เคลื่อนที่สู่ชุมชน ณ โรงเรียนวัดเกาะมะม่วงตำบลบ้านควนอำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง ซึ่งได้นำกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่ รถโมบาย การเรียนรู้วิธีการทำกิฟแฟนซี กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้เกมบิงโกคำไวยพจน์ และคำราชาศัพท์ ระบายสีรูปภาพตามจินตนาการสำหรับเด็กเล็กบันทึกการอ่าน เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายเกิดความสนใจในการอ่านเห็นความสำคัญ และความจำเป็นของการอ่านเกิดความเพลิดเพลินในการอ่าน และมีความคิดสร้างสรรค์